สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Chawee Downham อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่องที่มีการเสนอเกี่ยวกับแสตมป์แล้วก็ของสะสมนะคะ จะเป็นทั้งแบงก์เก่านะคะ เหรียญเก่าแล้วก็พวกการ์ดต่างๆนะคะ วันนี้เราก็นำแสตมป์สวยๆนะคะ เป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เชิญชมได้เลยนะคะ เรามาชมแสตมป์ดวงแรกกันเลยนะคะ เป็นแสตมป์ที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ แสตมป์ทอง เป็นแสตมป์ชุดมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบนะคะ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะ แสตมป์ดวงนี้นะคะก็จะเป็นแสตมป์ทองดวงแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งมีราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ วันแรกจำหน่ายนะคะของแสตมป์ชุดนี้ก็จะเป็นวันที่ห้าธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ในแผ่นหนึ่งนะคะก็จะมีแสตมป์ทั้งหมดสิบดวงค่ะ ซึ่งจำนวนการพิมพ์นะคะของแสตมป์ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด สองแสน ดวงนะคะ จะพิมพ์ด้วยแผ่นทองคำแท้ดุนนูนพื้นภาพสีน้ำเงินนะคะ เป็นแสตมป์ทองที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พร้อมพระปรมาภิไธยย่อภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ แสตมป์เซตนี้ก็พิมพ์ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แสตมป์ชุดนี้นะคะก็มีความสวยงามมากๆ เป็นแสตมป์ที่มีสีทองนะคะ เป็นแสตมป์ชุดตราไปรษณียากรที่ระลึกนะคะ ในพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ วันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นชุดที่สามนะคะ แล้วก็วันแรกที่จำหน่ายนะคะ แสตมป์ชุดนี้ก็คือวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ ซึ่งรายละเอียดของแสตมป์นะคะก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์ บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ วิธีการพิมพ์นะคะก็จะพิมพ์แบบหลายสีนะคะ พิมพ์บนแผ่นฟอยล์แล้วก็ปั๊มดุนนูน จำนวนแสตมป์นะคะในหนึ่งแผ่นก็จะมีทั้งหมดสี่ดวง แสตมป์เซตนี้นะคะก็มีความสวยงามนะคะ แสตมป์หน้าดวง ราคาดวงละเก้าบาทค่ะ เป็นแสตมป์มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาชุดที่หนึ่งนะคะ Stamp ชุดนี้นะคะ วันแรกจำหน่ายก็เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ในชีตแผ่นหนึ่งนะคะ ก็จะมีแสตมป์ทั้งหมด เก้า ดวงด้วยกันค่ะ จำนวนการพิมพ์นะคะของแสตมป์ในเซตนี้ทั้งหมด สาม ล้านดวงค่ะ Stamp เซตนี้สวยงามมากเลยค่ะ Stamp พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า อันนี้เป็นชุดที่ห้านะคะ ซึ่งประทับตรางานกาชาดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ประทับตราสวยงามมากๆเลยค่ะ ในแผ่นแสตมป์แผ่นนี้ทั้งหมดเลยนะคะ Stamp ดวงนี้นะคะก็จะเป็นเอเชียนเกมครั้งที่หกชุดที่สองนะคะ วันแรกจำหน่ายก็คือวันที่เก้าธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม ภาพใน Stamp นะคะก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงจุดไฟเอเชียนเกมนะคะ ในหนึ่งแผ่นนะคะก็จะมีแสตมป์ทั้งหมด ห้าสิบ ดวงค่ะ Stamp ชุดนี้นะคะก็พิมพ์ที่สำนักพิมพ์รัฐบาลกระทรวงการคลังประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ Stamp เซตนี้นะคะเป็นแสตมป์เฉลิมพระชนมพรรษาครบสี่รอบ วันแรกจำหน่ายก็เป็นวันที่ห้าธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ Stamp เซตนี้นะคะในหนึ่งแผ่นก็จะมีแสตมป์ทั้งหมด ห้าสิบ ดวงค่ะ ซึ่งมีราคาดวงละ เจ็ดสิบห้า สตางค์แล้วก็ราคาดวงละ ห้า บาทนะคะ ภาพก็จะเป็นพระปรมาภิไธยย่อรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม และก็สีธงชาติไทยนะคะ โดยมีตรามหาจักรีบรมราชอยู่เบื้องบน ส่วนภาพในแสตมป์ดวงนี้นะคะ ก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์เต็มพระองค์ในฉลองพระองค์ชุดจอมทัพไทย โดยมีตรามหาจักรีบรมราชอยู่เบื้องบนนะคะ แล้วก็ Stamp เซตนี้นะคะ ก็ได้พิมพ์ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ผู้ออกแบบ Stamp นะคะ ก็คือนายประวัติพิพิธปิยปกรณ์ค่ะ และนี่ก็คือ Stamp ชุด ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีชุดที่สองนะคะ Stamp เซตนี้นะคะก็มีทั้งหมด ห้า ดวงค่ะ Stamp นี้นะคะก็อยู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปที่เราจะนำเสนอ สำหรับน้องๆคนไทยนะคะ ท่านไหนที่อยากจะสะสมแสตมป์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นสะสมแสตมป์ประเทศไหน เรามีแสตมป์ของต่างประเทศนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เราขายในราคาที่ต่ำมากๆเลย ซึ่งอยากจะให้น้องๆคนไทยนะคะ ได้สนุกสนานกับการสะสมแสตมป์ของต่างประเทศค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ